สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เจ้าของร้านเปิดใจหลังหนุ่มกำเงิน 15 บาท ขอซื้อข้าวเปล่ากินกับน้ำปลา จากกรณีมีผู้ใช้บัญชี TikTok ชื่อ janeythetoys789 ได้มีการโพสต์คลิปเหตุการณ์ขณะที่หนุ่มรายหนึ่งได้มาขอซื้อข้าวเปล่า 1 จานที่ร้านอาหาร จนกระทั่งคนในร้านเอาข้าวมาเสิร์ฟ จึงได้ถามว่าเอาข้าวเปล่ามากินกับอะไร หนุ่มรายนี้จึงตอบไปว่าเอามากินกับพริกน้ำปลา ทำให้เจ้าของตกใจเป็นอย่างมาก จึงได้ถามว่าจะเอาอะไรเพิ่มอีกไหม ซึ่งหนุ่มรายนี้ก็ได้ตอบว่ามีเงินแค่ 15 บาท ทางด้านเจ้าของร้านเมื่อเห็นเช่นนั้นจึงได้ตอบกลับไปว่าไม่เป็นไร พร้อมกับบอกให้แม่ครัวทำผัดกะเพรามาให้หนุ่มรายนี้กินกับข้าว กลายเป็นภาพแห่งความประทับใจ โดยผู้โพสต์ได้ระบุว่ามีลูกค้าท่านหนึ่งมาสั่งข้าวเปล่า 1 จานเพื่อกินกับพริกน้ำปลาที่ร้าน เลยให้พี่เขากินฟรีไป 1 จาน ข้าวราคา 30 บาท สำหรับบางคนมันถูกมาก แต่สำหรับคนที่ไม่มีมันมีค่ามากมาย ดีใจที่ได้แบ่งปัน แฮชแท็กชอบเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับ ล่าสุดทางด้านเจ้าของร้านได้มีการเปิดใจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า เห็นลูกค้าเดินวนอยู่หลายรอบ ก่อนจะเข้ามานั่งสั่งแค่ข้าวเปล่า ในตอนแรกนึกว่าลูกค้ามีกับข้าวมาเอง พอถามลูกค้าว่าจะกินกับอะไร ลูกค้าก็บอกว่ากินกับน้ำปลาที่ร้าน ตนรู้สึกว่าไม่ใช่แล้ว เลยถามกลับไปว่าพี่จะกินกับอะไรไหม เขาก็ตอบว่ามีเงินแค่ 15 บาท ซึ่งข้าวเปล่าร้านเราก็ 10 บาทแล้ว เลยคิดว่าไม่ต้องจ่าย เดี๋ยวจะทำกับข้าวให้กินเลย พอทำให้ลูกค้าก็กินหมดเกลี้ยง พร้อมยกมือไหว้ขอบคุณด้วย เจ้าของร้านยังเผยอีกว่าไม่คิดว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ ได้ยินที่เขาบอกว่าจะกินข้าวกับน้ำปลา เรารู้สึกเราอยากให้เขาได้กิน แค่ 30 บาท ร้านเราไม่ขาดทุนหรอก ปกติเป็นคนชอบให้อยู่แล้ว เลยไม่ได้คิดอะไรมาก ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก ขอบคุณครับ